ดีครับผมแซมนะครับที่ปรึกษาการขายจากบริษัท RDD รถดีเด็ดรถดีเด็ดนะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Camry 2.5 นะครับตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว 2016 ภายนอกสวยเลยเป็นสีขาวแบบไม่ใช่ขาวทั่วๆไปครับเป็นขาวมุกนะครับสีภายนอกสวยมากไฟหน้านี้ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับ LED Daytime ด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมพาแพนดูรอบๆตัวรถก่อนอีกทีดีกว่าภายนอกสภาพสวยนะครับ ทั้ง ตะเข็บหรืออะไรเงี้ยครับตัวน็อตตัวยึดเนี่ยไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับภายในเดี๋ยวพาไปดูเป็นสีเบจค่อนข้างสวยเลยภายนอกแน่นอนครับตัวนี้มีเพิ่มเติม นี่ครับ เป็นสัญญาณเตือนนะครับเวลาเราถอยหลังเพิ่มด้านหลัง4จุดแล้วก็ ด้านหน้านี่มีอีก2จุดนะครับได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับดีไซน์สวยยังเป็นตัว minor change เดี๋ยวพาไปดูภายในดีกว่าว่า ประมาณไหนนะครับ สีนะครับจะเป็นนี่สีเบจนะครับเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็เลขไมล์ 127,537 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นตัวแบบ CD นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนี่สามารถปรับด้านนี้นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมตรงนี้ครับ สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จแบบไร้สายได้ด้วย ใช้เป็นแบบตัวที่โทรศัพท์ที่รองรับนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยออปชั่นค่อนข้างโอเคไปดูผู้โดยสารตอนท้ายดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายนะครับก็นี่มีที่วางแก้วนะครับแล้วก็แอร์เพิ่มอีก2ช่องด้านข้างเนี่ยจะมีม่านเปิดปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นม่านแบบดิจิตอลด้านเป็นแบบ ออโต้นะครับสามารถกดปรับออโต้ได้เลยแต่ว่าด้านข้างเนี่ยจะยังเป็นแบบอนาล็อกใช้มือเราเปิดอยู่อุปกรณ์ด้านหลังครบนะครับยางอะไหล่รถสวยนะครับไม่มีถอดน็อตไม่ได้แกะทำสีอะไรเลยตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง84งวดด้วยกันแล้วก็เพิ่มเติมเลยซื้อสดนะครับถ้าลูกค้าซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับตอนนี้ก็รับในราคา 599 ได้เลย 599,000 บาท จัดไฟแนนซ์สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง84งวดนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้น ดอกเบี้ย แค่นี้นะครับ 2.79% ได้สูงสุดถึง4ปีนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าผ่อนถึง84งวดนะครับก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับพนักงานประจำหรือว่าจะเป็น ทำงานเกี่ยวกับ ที่เป็นพนักงานประจำเป็นฟรีแลนซ์นะครับ เอกสารแบบไหนมาคุยกันก่อนได้ มีน้องๆแอดมินเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยให้ข้อมูลลูกค้าอยู่นะครับ หรืออยากจะโทรหาผมส่วนตัวก็ได้ หรือจะทักเข้ามาข้อความถ้าโทรหาผมส่วนตัวเบอร์โทรนะครับ 083-440-2297 นะครับ ทักข้อความเข้ามาได้ หรือจะโทรหาผมก็ได้นะครับ น้องๆคอยให้ข้อมูลอยู่ สิทธิพิเศษนะครับ ก็คือรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ และก็เพิ่มเติมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปีด้วยกัน สิทธิพิเศษนี้มอบให้กับลูกค้า RDD รถดีเด็ดที่ซื้อกับผมแซมเลย ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับตัว Camry 2.5 Hybrid คันนี้นะครับ เป็นตัวสีขาวมุกสีสวยมากคันจริง อยากให้มาดู อยากให้มาดู อยากให้มาชมนะครับ กับทะเบียนนี้ 4082 นะครับ ลูกค้าหาอยู่นะครับ ที่เป็น Camry สนใจทักทายได้นะ ยังไงฝากไว้ด้วย ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ